สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ลงมา ทุ่งมาท่านะครับ มาเบิ่งข้าว เหลืองอร่ามเต็มทุ่งนาเลย นะครับ ข้าวพร้อมเกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ยสะออนคัก เต็มทุ่งนาอยู่ พู้นน่ะ มีแต่ฮวงในใหญ่ๆตรงๆ โอ้สะออนคักพี่น้องเอ้ยพร้อมเกี่ยวแล้วบ่เกิน สองมื้อดอกครับ สองสามมื้อบ่เกินนี้นะครับ แต่ว่าขออย่างเดียวนะครับ อย่าให้มี พายุเข้ามานะครับ แต่ว่ามื้อคืนนะครับก็มีฝนเทลงมาแรงเติบหนึ่งนะครับ ข้าวเหลืองเลยงาม พู้นน่ะฟ้า เขียวแหล่มาขออย่าให้มี พายุเข้ามาอีกเด้อครับ เพราะว่าสิได้เกี่ยวแล้ว อืม กำลังสิได้เกี่ยวแล้วเหลืองสุกงามคัก พู้นน่ะ พี่ทำนาปลูกข้าว ปลูกข้าวกินแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าราคาข้าว ตกต่ำคักเด้อ ราคาข้าวสดกิโลกรัมละหกบาทพี่น้องคักบ่บาดนี้